เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ ผิวหน้าคือนุ่มอิ่มฟูแล้วก็สุขภาพดีขึ้นมากๆแบบฉ่ำ glow สุดๆเลยค่ะ ช่วงนี้อะค่ะไม่ได้ดูแลตัวเองพอไม่ได้ดูแลตัวเองเนี่ยก็จะมีปัญหาผิวหน้าตามมาไม่ว่าจะเป็นพวกความหมองคล้ำนะคะแล้วก็สิวช่วงที่เป็นสิวเนี่ยก็มีรอยแดงค่ะและที่สำคัญคือผิวหน้าไม่ชุ่มชื้นเลยค่ะแต่งหน้าทุกวันค่ะพอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นขุยผิวหน้าไม่ฉ่ำวาวเลยค่ะแล้วก็ผิวหน้าแห้งหนักมากเลยค่ะคือมีผลกระทบกับงานมากเลยค่ะยิ่งเราต้องแต่งหน้าทุกวันเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยผิวหน้าแห้งมากมันไม่ฉ่ำมันไม่อิ่มน้ำเหมือนแบบผิวหน้าเราสุขภาพไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะที่ทำอยู่ทุกวันนะคะก็จะเป็นรีวิว influ นะคะเราต้องใช้หน้าเยอะมากต้องแต่งหน้าทุกวันเราก็ได้ใช้สกินแคร์อื่นๆดูแลผิวหน้าบางครั้งก็ไม่ถูกกับผิวหน้าเราบ้างนะคะก็คือผิวหน้าแห้งค่ะแล้วก็มีสิวที่เลือกใช้โปรแกรมนี้ก็คือเห็นผลไวพื้นฐานส่วนตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งมากคือต้องการผิวหน้าชุ่มชื้นอิ่มน้ำค่ะและยิ่งตอนนี้ผิวหน้าแห้งกร้านเวลาแต่งหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นขุยทำให้แต่งหน้าลำบากมากที่เลือกที่นี่นะคะเพราะว่าคลินิกนี้เนี่ยสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานมากและก่อนที่เราจะมาที่นี่เนี่ยเราได้ทัก inbox ไปในเพจแล้วคือพี่พนักงานเนี่ยดูแลให้คำปรึกษาแบบดีมากๆเลยค่ะคือประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ทักเลยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยากมาใช้บริการที่นี่ค่ะวันนี้ก็เลยมาทำ Glassyglow Infusion ที่ The Touch Clinic ค่ะมาหาตัวช่วยที่ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นทำให้ผิวหน้าอิ่มน้ำแบบรวดเร็วค่ะหลังทำนะคะคือรู้สึกฟินมากเลยค่ะเพราะว่าผิวหน้าเนี่ยดูอิ่มน้ำแล้วก็ชุ่มชื่นสุดๆเลยค่ะผิวหน้าดูสุขภาพดีขึ้นเหมือนทานน้ำวันละ8แก้วค่ะคือชอบผิวหน้าตอนนี้มากๆเลยค่ะผลลัพธ์ที่ได้คือดีเกินคาดมากเลยค่ะนี่คือเพิ่งทำครั้งแรกนะคะรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยฟูขึ้นแล้วก็อิ่มน้ำขึ้นมากเลยค่ะความจริงแล้วเนี่ยเข้ามาหาไม่ยากเลยเพราะว่า The Touch Clinic เนี่ยเป็นแบบจุดเด่นมากเลยเข้ามาปุ๊บก็สามารถทำได้เลยคือเราประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาเลยค่ะหวังว่าที่นี่จะเป็นคลินิกที่เป็นประจำของเราค่ะเดินทางไม่ยากเลยนะคะคือสำหรับเราเนี่ยเดินทางมารถส่วนตัวค่ะที่จอดเยอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยคลินิกนี้เนี่ยจุดเด่นมากเลยไม่ต้องหาให้ยุ่งยากค่ะฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้นะคะใครที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำดีไหมบอกเลยว่าแนะนำเลยค่ะเพราะว่าผลลัพธ์เกินคาดมากนี่คือเพิ่งทำครั้งแรกนะคะผิวหน้าคือนุ่มอิ่มฟูแล้วก็สุขภาพดีขึ้นมากๆแบบฉ่ำ glow สุดๆเลยค่ะถ้าใครสนใจนะคะสามารถเข้าไปดูเพจที่ The Touch Clinic ได้เลยเพราะว่ามีหลายสาขาให้เลือกเลยนะคะแต่วันนี้เนี่ยทำที่สาขาสยามสแควร์ 2 นะคะก็ลองมาปรึกษานะคะทักเพจดูได้เลยค่ะ